ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาปรุงลาบนะครับ ลาบปลาอีสบครับ ที่เราเอาขั่วแล้วนะครับ เอารวนแล้ว มาปรุงกันเลยครับ พริกผง ข้าวคั่วครับผม ครับ ผงชูรสนะครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายครับ ใส่พอประมาณครับ และน้ำปลาครับผม มะนาว มาแล้วครับ กินลาบปลามันครับ คนก่อนครับ เมนูง่ายๆนะครับ กินยามใดก็บ่เบื่อนะครับ ลาบปลา ลาบปลา ลาบหยังก็ตาม ผมเป็นคนมักลาบ ลาบหมู ลาบเป็ด ลาบไก่นะครับ มัก มันกินง่าย พอคนแล้ว เอาผักลงเลยครับ ครับ เสร็จแล้วครับผม มาครับ กินข้าวนำกันครับ ลาบปลานะครับผม แซ่บๆครับ นี่ครับ เจอกันที่หน้าครับผม